อยากให้พี่วาเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ากังวลปัญหาเรื่องของรูปหน้ายังไงบ้างครับ
มีเป็นกระเปาะแก้มมีหย่อนคล้อยบริเวณนี้
เหมือนแบบไม่กระชับนี้ใช่ไหมครับวันนี้อยากปรับดึงให้หน้ากระชับเข้ารูปขึ้น
ซ้ายกับขวาต่างกันเยอะเลยครับ ตัวใต้ตากับตรงกระเปาะมันหายไป หมอมือเบา
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับหมอเซนที่ The Hourglass Clinic นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการปรับรูปหน้าด้วยการร้อยไหมยกกระชับ เพื่อให้รูปหน้ากระชับแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะครับวันนี้กับพี่บอสนะครับอยากให้พี่บอสเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ากังวลปัญหาเรื่องของรูปหน้ายังไงบ้างครับ
เป็นกระเปาะแก้มมีหย่อนคล้อยบริเวณนี้
ครับเหมือนแบบไม่กระชับนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็อยากวันนี้อยากปรับให้หน้ากระชับเข้ารูปขึ้นดูเด็กลง วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการร้อยไหมเพื่อที่จะยกกระชับดึงหน้าขึ้นไปย้อนอายุใบหน้าให้ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูปัญหานะครับแล้วก็การออกแบบใบหน้าแล้วก็ขั้นตอนของการร้อยไหมกันครับสำหรับปัญหาหลักๆนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของความไม่กระชับโดยเฉพาะบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็น sagging นะครับจะสังเกตนะครับจะเริ่มมีแบบหลุมๆมี volume loss ตรงนี้เนาะเกิดจากการที่แบบกล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรงชั้นผิวบางลงรวมถึงเรื่องของกระดูกใบหน้าที่เริ่มทรุดตัวก็จะทำให้ผิวตรงนี้เนี่ยเขาก็จะ drop ลงมาตรงนี้เนาะส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของหน้าแก้มเนาะจะสังเกตว่าของคนไข้ก็จะมีกระเปาะหน้าแก้มตรงนี้นะฮะจะมีเรื่องของร่องหนวดแมวตรงนี้เนาะโดยปกติแล้วเนี่ยกระดูกหน้าแก้มของคนเรานะครับจะมีความโค้งมาในระดับหนึ่งแต่ลองสังเกตพออายุมากขึ้นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีเรื่องของเบ้าตาที่รู้สึกกว้างขึ้นลึกขึ้นนะครับแล้วก็จะเริ่มมีร่องหนวดแมวกันตรงนี้ทุกคนเนาะเพราะว่าตรงบริเวณมิดชีที่เป็นกระดูกตรงนี้นะครับเขาก็จะเริ่ม drop ลงมาการยึดเกาะตรงนี้เนี่ยก็จะเสียไปด้วยนะครับดังนั้นเนื้อที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับก็จะ drop ร่วงลงมานะครับทำให้เกิดเรื่องของร่องหนวดแมวแล้วก็รอยพับร่องแก้มที่ดูชัดขึ้นวันนี้นะครับเราก็จะทำการดึงนะครับแก้มล่างเนี่ยจะดึงเยอะหน่อยหมอก็จะทำการลากไหมนะครับดึงขึ้นไปตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดแผลตรงบริเวณขมับเพื่อให้เกิดแรงดึงสูงสุดนะครับส่วนบริเวณหน้าแก้มนะครับก็จะทำการดึงแล้วก็ดัด volume นิดนึงนะครับเพื่อให้หน้าแก้มดูมีมิติขึ้นนะครับก็จะทำการดัดไหมให้มันโค้งหน่อย พอเราทำไหมโค้งเนี่ยก็จะทำให้คนไข้เนี่ยหน้าดูมี volume ขึ้นนะครับแล้วก็ดูกระชับขึ้นแล้วก็ผิวเนี่ยไม่มากองตรงโหนกแก้มมากจนเกินไปครับ ก็ร้อยไหมเสร็จไปแล้ว1ด้านนะครับ จากเดิมนะครับ ตอนแรกคนไข้จะมีปัญหาเรื่องของความไม่กระชับบริเวณแก้มล่างเนาะแล้วก็จะมีหน้าแก้มที่ตกลงมา ก็จะมีแบบพวกร่องหนวดแมวนะมีถุงใต้ตาชัดนะครับ แต่หลังจากร้อยไหมไปนะครับ ก็สังเกตว่าใบหน้าของคนไข้ก็จะดูกระชับขึ้น เรื่องของหน้าแก้มเนี่ยดีขึ้นนะครับ ร่องหนวดแมวจางลง รอยพับร่องแก้มก็จางลงใต้ตาดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราดันตัวหน้าแก้มขึ้นมา support ถุงใต้ตาเนาะใบหน้าด้านนี้ก็จะเข้ารูปขึ้น jawline ชัดขึ้น มุมปากดีขึ้น เปรียบเทียบกับอีกข้าง ด้านนี้จะเห็นว่าเขาจะยังตกๆอยู่ แต่ด้านนี้ก็คือยกขึ้นชัดเจนเลยครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับการร้อยไหมยกกระชับทั้ง 2 ด้านนะครับ จะเห็นได้ว่าใบหน้านะครับก็ดูกระชับขึ้นนะครับ มีมิติมากขึ้นมี contour มากขึ้นเข้ารูปมากขึ้นที่เห็นชัดๆก็จะเป็นเรื่องของหน้าแก้มที่ยกขึ้นมานะครับทำให้พวกรอยพับต่างๆ ดูจางลงถุงใต้ตาดูเบาลงนะครับ วันนี้ร้อยไหมเป็นยังไงบ้างครับ เจ็บไหมครับ
แอบหลับด้วย
<laughs> พอไหวเนาะ
บ่อย
ครับแล้วความยกเป็นยังไงบ้างครับ
ตึงเลยครับ
ตึงเลยเนาะโอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากปรับรูปหน้านะครับด้วยการร้อยไหมหรืออยากลดอายุใบหน้าอยากย้อนเวลาใบหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับมาทำโปรแกรมร้อยไหมยกกระชับที่ The Hourglass Clinic นะครับ